การบริหารจัดการโควิดอ่ะมันก็จะมีประเด็นการบริหารทรัพยากรบุคคล การบริหารทรัพยากรบุคคลน่ะเราก็จะมองว่าในสถานการณ์ที่เกิดการระบาดต้องการทั้งนวัตกรรมต้องการระบบที่รวดเร็วต้องการกำลังใจอ่ะในทุกโรงพยาบาลจะมีคนเก่งๆอยู่ในจุดต่างๆซึ่งก่อนที่จะเอาคนนอกอ่ะสามารถที่จะช่วยเหลือกันเองได้เช่นเรื่อง negative pressure อ่ะช่างของเราเองอ่ะที่เป็นคนงานแล้วก็พัฒนาจนเป็นช่างอ่ะเขาสามารถที่จะช่วยกับในหน่วยงาน อาร์ ซี ยู ได้ หรือว่าอีกอันนึงเราก็จะเจอว่าถ้าเกิดผู้บริหารที่เป็นภาพใหญ่ของฝ่ายการพยาบาลนะเข้าใจมีน้ำใจกับน้องหน้างานใช้การพูดคุยนี่แหละจะช่วยทำให้อาการแพนิคของน้องหน้างานลดลงแล้วก็ช่วยเรื่องกำลังใจของน้องมากขึ้นการถอดบทเรียนทั้งนี้เราต้องเอาไปใช้ในการเตรียมความพร้อมสำหรับเกิดกรณีที่จะเกิดสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตอื่นๆที่ apply ใช้ได้อะค่ะปัญหาภัยธรรมชาติภัยพิบัติเยอะแยะ